สีขาวนั่นน่ะ
จะบอกร่มสวยสีสวยคนบินก็เนี่ยรอนะ
แต่
โอเค ติดบินด้วยกันทุกวันครับตอนนี้
ติด
แต่ก็
แม่ไปถ้ำกระบอกก็ไม่ได้แล้ว
จริงๆอยากชวนเฮียหมาเดี๋ยวเราต่อไปลงพร้อมกัน แล้วเฮียหมาบอกอยากวิ่ง ผมว่าจะลงที่ขอบสนามอีกขอบสนามนู้นนะครับ แล้วก็จะวิ่งกันนู่นนะครับ
โอ้
วิ่งกันขอบนู่นนะเดี๋ยวว่า
แค่กูเดินตัวเปล่าก็ไม่ไหวแล้วครับ
วันนี้เฮียหมาเห็นน้องเด็กๆนะครับ จะปีใหม่แล้วก็
เอาหน่อย
จะทำอะไรเพื่อเด็กหน่อยนะครับ
ครับเอ้ยทำเด็กเพื่อเอ้ยทำอะไรเพื่อเด็กไม่ใช่ทำเด็ก
ทำอะไรเพื่อเด็กหน่อยเห็นเด็กปั่นจักรยานมาดูทุกเช้าอยากดูครับบ้านอยู่ไกลนู่นนะครับ
เออ ก็ ให้เขา ได้ อรรถรสในการเสพบรรยากาศ
ครับ
โอโซนข้างบน
ครับแต่ก็เฮียหมาไม่ได้คาขึ้นนะครับเป็นหน้าที่ของครูอำนาจ <laughs> โอเคครับสัมภาษณ์น้องกันหน่อยครับ
ครับ
รายงานตัวที่ลูกหนูชื่ออะไรมาเนี่ยหนูชื่ออะไรครับเนี่ยที่จะขึ้นหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อจิม
หนูชื่ออะไรนะ
จิม
ชื่อจิ๋ม
จิม
ชื่อจิ๋ม
จิม
จิมอ๋อจิมมี่นะโอ้โหลุงก็นึกว่าเข้าใจว่าชื่อจิ๋ม มันเป็นผู้ชายอ๋อจิมมี่โอเคลุงฟังไม่ชัดจีบน้องกันดิเนี่ยโอ้โหมาด้วยกันเป็นคู่แต่เช้ามืดเฮียหมา พี่อยู่ป.5 น้องอยู่ป.4 <laughs> เอารถอะไรมา มอไซค์ขับมอไซค์ไปแล้ว <laughs> เด็กสมัยนี้นะป.4 ป.5 นะ
โอ้ยไม่จีบกัน
ป.4 ป.5 อันเนี้ย อ๋อเหรอโอเคโอเค
รุ่นไหนก็ได้เด็กเลยเหรอ
ใครขับรถกระบะเป็นโอ้ยยาจิมมี่นะโอ้ยแล้วจิมมี่คิดยังไงอะจีบรุ่นพี่ป.5 ลูก ไม่เป็นไร เข้ากันได้ใช่ไหม
เขามีแฟนแล้วลุง
เขามีแฟนแล้วเอ้าหนูไม่ใช่แฟนเหรอครับ หนูไม่ใช่เหรออ๋อโอเคโอเค
ใช่มีแฟน
อ๋อคือเขาแค่มาคุยกันแต่คนนี้มีแฟนแล้ว <laughs> ต้องถามคุณแผนอะไรนะ คุณครู <laughs> เฮียหมาบอกเดี๋ยวแต่ก่อนมีคุณแผนอะไรนะคุณแผนขี่ม้าคุณแผนขี่ช้าง <laughs> เอาละเฮียหมาพูดหน่อยดิมีคุณแผนอะไรทุกวันนี้
ตอนนี้คุณแผนผมก็จะกำลังจะขี่พารามอเตอร์ฮะ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่ธรรมดานะแต่คุณแผนญี่ปุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณแผนญี่ปุ่นหรือคุณแผนไทย มันขี่ JR
เจีย เอาเครื่องญี่ปุ่นมาทำพารามอเตอร์ คนเขาคนนั้นคือใครครับ
เอออยู่บ้านเขาเรียกชื่อแกะ
เหรอ
แต่มันอยู่ข้างนอกเรียก คุณอำนาจ นะ
<laughs>
แต่เมื่อเช้านี้มันก็มีวีรกรรมนิดๆหน่อยๆคือไงเราก็นึกว่ามันอะไรวะเนี่ยขุนแผนไม่ขุนแผนก็ดูเองแล้วกันนะมีตามถึงขอบสนามอ่ะ
ผมไม่เผยแพร่นะ
อย่าเผยแพร่นะ
<laughs> อย่าบอกโอเคบายบาย
ร้านชื่อร้านอะไรนะ ร้านอะไรนะ
Area 17
แอเรีย
เลีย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 
เลีย มาเลียดีกว่ามาเลียมาเลีย
เลียต้องเลียลึกๆด้วย
เลีย17ลิ้นเสีย
คือร้านวาเรีย17เนี่ยเป็นร้านหนึ่งที่ คุณสุนทราพร จาตูมบังคับภรรยาให้ทำร้านนี้ขึ้นมาครับ เป็นร้านอาหาร แล้วก็บังคับเฮียหมาครับ ร้านนายหมานี่แหละ ต้องมาดูให้กูว่าอย่างนั้นเฮียหมาก็บอกมึงบ้าแล้ว มึงทำอะไรเนี่ย <laughs> เฮียหมาแบบมาแบบบ้าๆเลยอ่ะ เห็นไหมเฮียใช่ไหม
กูนอนตอน4 ทุ่มฝ่านอนแล้วพี่เดี๋ยวนี้นะ4 ทุ่มฝ่าโทร จะหาวงบอกกูนึกไม่ออกเลยตอนนี้ยังมาหาวงกูหลับแล้ว จะไปบอกนะ ใช้แบบสารวัตรน่ะทำงานแบบสารวัตรน่ะตำรวจน่ะใช่ไหม
เอานิสัยตำรวจมาใช้กับพลเรือนมันไม่ได้
ทำไมไม่ปรึกษาบิ๊กโจ๊กวะ อย่างเงี้ย
คือร้านนี้เนี่ย อาหารเนี่ยรสชาติเนี่ย คือคนทำเนี่ยบ้านนอกจริง อาหารเนี่ยรสชาติแบบบ้านนอกครับไม่ใช่รสชาติเมือง
ใช่
คือใครที่เป็นบ้านนอกบ้านนอกมากินที่นี่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า คุณได้ราคาบ้านนอก แล้วก็ได้อาหารรสชาติแบบบ้านๆจริงๆใช่
แล้วบรรยากาศก็บ้านนอกนะ แล้วก็เห็นนะไอ้ข้างๆนะฮะข้างๆร้านก็จะมีคลองมีอะไรเงี้ยดูสวยงามนะฮะ
บึงน้ำครับ
ด้านขวาก็ติดไอ้คาแคร์ร้านรถนะ
ฮะ
ส่วนด้านซ้ายติดแบงค์นะ
ครับ
ก็ติดแบงค์เขาติดไปนะฮะแต่ที่นี่ไม่ติดครับ
อ๋อ ไม่ติดแบงค์ใช่ไหมกู้แบงค์มาครับ
นี่ไม่ได้กู้ครับ เราก็ช่วยสนับสนุนกันครับ ตำรวจดีๆก็ตอนนี้ก็
เริ่มมีให้เห็นแล้วเริ่มมีให้เห็นแล้ว
ได้ ฉายแววครับนะฮะก็
ใช่ นี่เริ่มมีให้เห็นแล้ว
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับมันก็ จาก ความคิดน้ำพักน้ำแรงนะฮะจากคน เห็นไหม
จากอาชีพข้าราชการที่เขาบอกว่าอาชีพที่ต้องไปรีดไถประชาชนไม่เห็นเลยครับ ก็คือมาดูอาชีพของตำรวจที่เขาทำจริงๆว่าเขาทำอาชีพเสริมจริงๆรายได้เสริมจริงๆอาชีพข้าราชการที่เขาไม่เบียดเบียนประชาชน
พี่ปูฮะ
ครับ
ข้างๆนี่จะมีโครงการปลูกสะระแหน่ปลูกต้นพริกอะไรเงี้ยผักสวนครัวครับ
เขาจะทำ slate เขาจะทำ slate ยื่นออกไปครับแล้วให้ลูกค้าออกไปถ่ายรูป
ครับ ใช่ฮะ
เป็นไททานิก
คนอื่นทำไม่ได้นะฮะบอกคนอื่นทำไม่ได้คือความคิดอะไรเงี้ยแต่คือด้วยผ่านการกินการใช้จ่ายการหลายๆอย่างมาแต่นี่มาเปิดร้านของตัวเอง
ครับ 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 ครับ
เป็นไงฮะความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นยังไงครับตั้งแต่เปิดร้านตัวเองเนี่ย <laughs> ก็มีความสุขไหม ฮะ ความสุขเนี่ยนะเขาเป็นความสุขของเขา
ใช่ฮะผมจะถามหน่อยฮะ
แล้ววันนี้
อยากจะย้อนกลับถามว่า เป็นไงบ้างครับนะ
อืม
รู้สึกแล้วที่ท่า <laughs> ใช่เป็นไงรู้สึก คนละรสคนละแบบนะฮะ
ใช่ การบริหารกับการสืบสวนเนี่ยมันต่างกัน
ครับ นี่ก็คือถือว่างานรับใช้ประชาชนนะ
ใช่งานบริการประชาชน
นี่คืองานอีกงานหนึ่งนะที่แตกแขนงออกมาคือบริการประชาชนนะฮะแล้วก็นี่คือบริการถึงโต๊ะฮะ
อ่า ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนนี้บริการถึงห้อง
อ่า
ตอนนี้บริการถึงโต๊ะนะ อีกหน่อยก็จะบริการถึงเตียงครับ
เจ้าของ ภูมิใจไหมครับกับร้านนี้
พระจันทร์
ครับ
พระจันทร์นุ่น
ไม่ลง
ก็อยู่ดีไม่ว่าดีครับ ช่อง 5ก็ สายวงเทวันไปท้าสายบุรพาพยัคฆ์ <laughs> บุรพาพยัคฆ์เขานั่งกินเหล้าอยู่ดีๆไปท้าเขา เขาบอกเขาเบอร์หนึ่งสองพี่น้องเขาจะเจอเบอร์หนึ่งของปากน้ำ เดี๋ยวเจอกัน
เอก เตรียมตัวแล้วมึง เอกแพ้นี่หาว่าคนแก่แกล้งเด็กเปล่าวะเนี่ย เอางี้ละกันพรุ่งนี้ใครแพ้ก็ ยาวแป้งเลยว่ะ โกนกระบาลกันเลยดีกว่าโกนกระบาลกันเลย นี่ ยอม
เสียเปรียบเรื่องอายุนะ ผมเปล่าแล้วผมเปล่า
คนก่อนไหม ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีให้ลงหรือเปล่าเฟซบุ๊กอ่ะ
ไม่มีอะไร หาเพลงตะกร้าไม่ออกแค่
ไม่มีอะไรหรอกล้มสวย
ไม่มีอะไรครับ เอาอย่าง
เฮียหมา เปิดร้านที่ไหนครับเนี่ยครับ
ครับตอนนี้ก็ตำรวจบางพีครับร้านย้ายใหม่มีหลายคนสงสัยว่าร้านในหมา ย้ายทำไม
ครับ
นะก็อยากจะตอบ ให้หายสงสัยนะฮะ ทางเราอยากจะทางร้านดีกว่านะฮะ ทะเลมีชีวิตในหมาความอร่อยมันอยู่ที่ความสดนะครับถามว่าย้ายบ่อย
ครับ
เข้าตำรับว่าย้ายบ่อยย้ายทำไม อยากจะหา location ใหม่ๆให้กับลูกค้าจะได้ไม่เบื่อฮะ นะฮะ มานั่งทานชิลๆสบายๆกับบรรยากาศที่เราเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย ไม่ใช่อาหารอร่อยอย่างเดียวสถานที่เราก็มีการเปลี่ยนบ่อยๆทุกๆ6 เดือน จะได้อร่อยนะครับขอบคุณนะครับที่มาใช้บริการ
สถานที่ตั้งครับเวลาขับรถมาทางตำรวจแพร่กษาครับ
สังเกตง่ายๆครับมาตำรุบางพีนะฮะจะผ่านพฤกษา15มาประมาณ300 เมตรติดกับเมธีกุลที่ขายวัสดุก่อสร้างครับ ตรงนี้ประมาณคลอง7ครับประมาณนั้นฮะก็ อย่าลืมนะ ท่านที่ติดใจในรสชาติความอร่อยความสดต้องแวะมานะครับอย่าลืม
เยี่ยมเยี่ยม
เจอกันครับ
เครื่องแม่งเป็นเสือกไม่ติด สวยอะไรฮะ
เครื่องดับเหรอ อย่างนี้เป็นเพราะอะไรเฮีย
สีขาวนั่นน่ะ
จะบอกร่มสวยสีสวยคนบินก็เนี่ยรอนะ
แต่
โอเค ติดบินด้วยกันทุกวันครับตอนนี้
ติด
แต่ก็
แม่งไปถ้ำกระบอกก็ไม่ได้แล้ว โอ้
วิ่งขอบนู่นนะเดี๋ยวว่า
แค่กูเดินตัวเปล่าก็ไม่ไหวแล้วครับ